สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ลืมขาตั้งกล้องพี่น้อง โอ้ยผมก็ได้ให้หนึ่งให้นี่ ให้หนึ่งก็เรียกว่าคักเพราะว่า มันหญ้าปนนะพี่น้องมันล่ม ก็เลยเอาซ้ำนี่แล้วเอาเกลียวมาเลือกเอาเนาะให้นี่เนาะ ตื่นแต่เช้าพี่น้องก็มาสวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาตัดได้ให้เดียวหิวข้าวเลย อืม เฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิต ลำบากยากลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยุ่งยากเพื่อสิแล้วเนาะเพื่อสิได้ไปพี่น้องเอ้ย ลูกก็แอว เมื่อวานนี้เกี่ยวก็บ่แล้วให้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเกี่ยวได้แต่ยามมื้อเช้ายามมื้อ ยามมื้อแลงพาลูกไปเป่าปากเจ็บปากพี่น้อง ลูกชายก็เจ็บปากลูกชา ลูกสาวก็เจ็บปาก มีแต่ผู้เจ็บปากพี่น้องเอ้ย มาตัดข้าวพี่น้องมื้อนี้ ข้าวหน้าว่านได้อันนี้พี่น้องว่านจักไร่บ่กุ ว่านจักไร่บุ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไร่ ว่านข้าวหน้าสิบสามไร่ข้าวสอบหนึ่งเนาะ ได้สิบสามไร่ ที่แน่ๆที่ได้ข้าวนะที่ได้อัน ข้าวนะมีจะให้หนึ่งสองสามสี่ ห้าไร่หากับมีแต่หญ้านี่นะพี่น้อง หก ไร่ที่หกที่เจ็ดกับพี่น้องเลย บ่เป็นตาเลยบ่มีแต่หญ้า จักสิเลือกแนวใดเด้บาดนี้ คันบ่ได้เลือกคันบ่เลือกเกี่ยวก็มีแต่สิให้งัวกินเท่านั้นแหล้ว ชีวิตยากลูกน้อยพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิประมาณนี้แหละ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ยากพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือตั้งกล้องมาเนาะ เว้ย เขาเจ้าผู้บ่ยากก็สิแล้วแล้วพี่น้องเบิ่งแน่นี่เห็นแต่ตอเฟืองนี่ กับข้าวเขียวนี่พี่น้อง เขาเจ้าผู้บ่ยากเนาะ เขาเจ้าผู้บ่ยากลูกน้อย แล้วก็มีเงินจ้างเด้พี่น้องเพิ่น ของบ่าวสินของเคยหลานี่ก็เริ่มสิก้อยแล้วเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เริ่มสิก้อยแล้วก็เคยหลานี่ก็ได้ สุกเต็มทงคือกันในของเคยหลาก็ได้ <coughs> ทุปะลุงเนี่ย ทุจ้า
แม่เอาฮะ
ตัดเข่าได้เครื่องให้
ฮะ
พาเมียมาหาหมออีกแล้ว
ฮะ
เฮ้อ
เอามาเอาบักคำมายืนเหมือนเดิม เอาบักคำมายืนอันนี้
บ่หามายืนบ่
มันมัน
มายืนเบ้อมันจะยืนเองซ้ำๆให้มันยืนเอง หมอก็ยังไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย นะห้องหมอ สุขศาลาพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ไอ้กลางเพิ่นได้มันสีลม มันสีลมเฮ้ย อย่าไอ้กะน้อง จะแม่นแพง อื้อ อื้อ น่ะ
ฮะ
หืม
อะไรทุกคน
อะไรสูงอยู่เสือเบิ้ง โอ้ยแมตสามเซนสี่เซนหนึ่ง
ฮะหามายืน
พ่อกับพี่แล้ว
เอาหามายืนหนึ่งเด้อ
ยืนก็สูงแล้ว
เอาหามายืน
โอ้ยโอ้ยบังคับอย่าดิ้นประตูเพิ่นได้ อย่าดิ้นประตูเพิ่น
มัน นะฮะ
มันอย่าหัก
บอกกูใหญ่มา
ประกูใหญ่นี่มันอย่าหัก
บอกกูใหญ่มาอย่าฮะ
อืม
ฮะไปยืน
มายืนเบิ้งเออได้จักกิโลอันนี้ โอ้ยสิบสาม
ขอไปยืน ขอไปยืน
หืม
ขอไปยืน
นั่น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 
อย่าเห็ดของหมอ
อืออย่าเฮ็ดของหมอ
ขอขอขอเหยียบมึงเด้อ
ฮะ โอ้ยเหยียบกะสิงตายเลย
หาหาคลิป
สิงตายแล้ว
เอามาทำไมยืน เอามาทำไมยืน
หืม
เอามาทำไมยืน
อุ้มน้องก็มีจะได้เลยเพราะมันจอยนะ ปะนะไหม
เอ้ย หาคลิป หาคลิปหัว
หาคลิปโคก บักหำ <laughs> น้ำหนักหึ่นแท้บักหำน่ะ ห้าสิบหกคน
หาคลิปหัว
อย่ากะน้องอย่ากะน้องโอ้ย นะ นะ มันดื้อนั่น
บึ้งเอื่อยบึ้ง
เอ้ยเอ้ยเบิ่ง
หาคลิปแปด
ห้าสิบแปด <laughs>
แม่ อย่าเห็นของหมอ
ทางอยากเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเมียก็ไข้เอ้ย มีแต่แนวโฮม อย่ากันน้องหยังวะ
เอาเอา
เฮ้อน้องดินอย่าเอ็ดอย่าเอ็ด
อยากเอาหัวหน้า ลอยอยาก
น่าเอ็ด อื้อ
หัวหัวกำ
มาตามแล้วเฮ้ยบ่อย่าดองเนาะน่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 ะ มึงแน่แอะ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 
เอาหน่องเอา
อย่าเอ็ด
อยากเอาหน่องเอา
เฮ้อน้องดิน
เอื้อยนะฮะที่ผม
เอื้อยน่ะห้าสิบหก เอ้อ เอื้อยจ้อยๆนี่ก็ยังสิห้าสิบหก
ไง
เสือเอ้ยใหญ่น่ะ
ว่าก็ไง
หมอก็ยังบ่มาอยู่ หมอก็ ช้าแท้หมอก็ได้ แหลม ทาปากเร็ว เร็วเร็วมาทาปากเร็วทาปากแดงเร็ว ได้ยามาเป็น ถุงแซกเลย เขาว่าแนวใด
เลือดออกก็บ่มี มีแต่ให้กินน้ำละลาย
กินน้ำหลายๆ อืม
โอ้ยเจ็บก้นซักแล้วซักอีก
สองหก เกลือแร่หกซอง
ตุกน้ำจะเอาไปใส่เพิ่นนะ
ฮะ ทุกอย่างนี้ ข้อยสิไปซื้อน้ำมัน เช้าเที่ยงแลง ยาต้านเชื้อบ่ ต้านเชื้อสองแผง ยาอิหยัง สีเขียวๆ
สิดีไอมันก็ไปแจ้ง
สองเม็ดเช้าเที่ยงแลง
โอ้ยแม่ก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันอย่าสอแม่ดอก
เฮ็ดเปอ เฮ็ดหัวใจ เฮ็ดแนวเด้อเฮ็ดหัวใจนะ
โอ้
อื
ย
ม
ให้นอนพักก่อน มันนอนไปก็ไป นอนได้ก็ได้แห้งแล้ว
มาพอถาป้าเอ้อมา มันจังหวะกะซั่นมีได้ไปได้มื้ออื่นนี่ มื้อนี้บุญส่งเหอะ ไปขี่รถซิ่ง ฮะ อยู่พู้ อยู่แคมป์คลองพู้ เออ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย